ยังอยู่ที่เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก่อนหน้านี้เองเราก็เกาะติดมาตลอดนะคะ นอกจากเหยื่อคนไทยหรือว่าคนไทยเองก็ตามที่ไปแบบเต็มใจไปเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปรากฏว่าเหยื่อส่วนหนึ่งคือชาวต่างชาติที่ถูกหลอกบอกว่าจะมีงานออนไลน์ที่ประเทศไทยแล้วข้ามกันมา พวกเขากลายเป็นว่าถูกจับเข้าไปในกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก่อนหน้านี้ก็มีภาพของชาวต่างชาติที่ถูกทำร้ายร่างกายถูกช็อตไฟฟ้า
อืม
ปรากฏว่าล่าสุดเพจ Drama-addict มีการเผยแพร่คลิปหนึ่งนะคะเป็นชาวต่างชาติถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าแล้วก็รุมซ้อมนะคะ ซึ่งมีการเผยแพร่แล้วก็ระบุว่าเป็นคลิปที่หลุดมาจากในสายลับที่เขาแฝงตัวเข้าไป แต่ต่อมาเครือข่ายภาคประชาสังคมที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดเนี่ยเขาก็ออกมาเรียกร้องบอกว่าคลิปนี้จริงๆไม่ควรจะเผยแพร่ เพราะเหยื่อยังคงอยู่ในขบวนการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม โอ้ มันอันตรายไง
ยังไม่สามารถช่วยข้ามมาได้ ล่าสุดทางเพจ Drama-addict มีการชี้แจงเรื่องดังกล่าวแล้วว่าเหตุผลที่เผยแพร่เพราะอะไร เดี๋ยวก่อนอื่นมาไล่เรียงกันนะคะ กลายเป็นประเด็นที่โลกออนไลน์วิจารณ์กันวันนี้นะคะ หลังเพจ Drama-addict เผยแพร่คลิปวิดีโอความยาวประมาณ สามนาที สี่สิบ วินาที เป็นภาพขณะที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังทำร้ายชายคนหนึ่ง ทั้งเตะแล้วก็กระทืบ พร้อมใช้ของแข็งเนี่ยทุบตีตามลำตัว คือตัวภาพเนี่ยเหมือนกับว่ามีคนแอบถ่ายแล้วก็นำมาเผยแพร่ทีนี้ทางเพจเขียนแคปชั่นระบุว่าเป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจส่งมาให้เผยแพร่ตำรวจ พี ซี ที หรือว่าตำรวจไซเบอร์ได้รับข้อมูลจากกลุ่มสายลับในตึกสแกมเมอร์ฝั่งประเทศเมียนมาชายแดนแม่สอดว่ามีตึกสแกมเมอร์บริษัทชื่อว่าซงฟาภายในตึกมีพนักงานที่ถูกกักขังไม่ต่ำกว่า แปดร้อย คนมีทั้งชาวปากีสถานบังกลาเทศเอธิโอเปียยูกันดาญี่ปุ่นเคนยารวมถึงคนไทยด้วยโดยมีบอสเป็นชาวจีนสายลับภายในตึกให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีการทารุณกรรมที่โหดร้ายสายลับได้แอบปีนขึ้นไปแอบบนฝ้าเพดานเพื่อถ่ายคลิปวิดีโอนี้มาขณะนี้มีการนำตัวชาวต่างชาติไปทารุณกรรมด้วย หลังจากคลิปนี้แชร์ไปก็มีการเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมากทำให้ล่าสุดนะคะเครือข่ายภาคประชาสังคมช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ก็ออกมาร้องเรียนถึงประเด็นนี้มีการออกแถลงการมาคือถ้าคุณผู้ชมตามเรื่องนี้ตลอดจะจำได้ว่าเครือข่ายภาคประชาสังคมช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์เนี่ยเขาออกมาร้องเรียนเรื่องของเหยื่อค้ามนุษย์ชาวต่างชาติมาโดยตลอดแต่เขาบอกว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาส่งหนังสือถึงสื่อมวลชนสองฉบับนะคะระบุว่าเนื้อหาต้องการจะสื่อถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติช่วงหนึ่งของจดหมายระบุถึงคลิปที่มีการเผยแพร่ ว่าไม่มีการปกปิดใบหน้าผู้เสียหายประกอบกับตัวผู้เสียหายในคลิปยังไม่ได้รับการช่วยเหลือออกมาซึ่งผู้เสียหายก็พยายามดิ้นรนขอความช่วยเหลือมานานกว่าสามเดือนแล้วเกรงว่าการเผยแพร่คลิปแบบนี้อาจทำให้เสี่ยงในการถูกทำร้ายร่างกายถึงแก่ชีวิตเนื่องจากบริษัทที่เกิดเหตุคือบริษัททรงฟาอยู่ในเขตช่องแคบภายใต้การปกครองของกองกำลัง ดี เค บี เอ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีการทารุณกรรมผู้เสียหายอย่างโหดเหี้ยม ทางภาคประชาสังคมพยายามติดต่อทางเพจ แต่เจ้าของเพจไม่ยินยอม แล้วก็อ้างว่าคลิปดังกล่าวได้รับการอนุญาตจากตำรวจ พี ซี ที แล้ว และได้กลายเป็นไวรัลไปแล้ว ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ทางเครือข่ายจึงขอร้องเรียนเพื่อตรวจสอบการให้ข้อมูลของตำรวจ พี ซี ที รวมทั้งเพจที่ปล่อยคลิปออกมา โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เสียหายที่อาจเกิดขึ้น และถูกทารุณกรรมอย่างรุนแรงด้วย คือต้องบอกว่าจริงๆ คลิปนี้เคยถูกเผยแพร่ในรัฐสภา
อืม
คุณนนท์กนวีเนี่ยเคยเอาไปอภิปราย แล้วก็
ค่ะ
ในกลุ่มเองดิฉันก็อยู่ในกลุ่มที่ติดตามเรื่องนี้จริงๆ ภาคประชาสังคมเครือข่ายเนี่ยเขามีการส่งข้อมูลเป็นการภายในคลิปนี้ให้สื่อได้รับทราบกัน แต่ว่ากำชับว่าไม่ควรจะเผยแพร่เพราะว่าเหยื่อยังอยู่ฝั่งประเทศเมียนมาอยู่ ทีนี้มาฟังคำชี้แจงจาก Drama-addict ว่าทำไมคลิปนี้ถึงเผยแพร่ออกไปนะคะ ทางเพจ Drama-addict เขาบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาขอแถลงเจ็ดข้อด้วยกัน ข้อหนึ่งคือคลิปดังกล่าวได้รับข้อมูลจากตำรวจที่มีคลิปนี้อยู่มาประมาณเดือนกว่า แต่ไม่สามารถเผยแพร่ได้ เพราะกังวลความปลอดภัยของสายที่อยู่ในนั้นแฝงตัวเข้าไปด้วย สอง ทางเพจดราม่าเขาบอกว่าเมื่อวานทางตำรวจ confirm มาว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคลิปนั้นปลอดภัยแล้ว ให้ลงคลิปได้เลยเพื่อเป็นการเตือนภัย และแสดงให้เห็นว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมียนมานั้นอันตราย และต้องถูกกวาดล้างโดยเร็วจริงๆ ข้อ สาม ทางเพจเขาบอกว่าก่อนลงคลิป ก็ confirm กับตำรวจอีกรอบว่าสายปลอดภัยแล้วชัวร์นะ ลงคลิปได้นะ ตำรวจก็ยืนยันว่าลงคลิปได้เลยจึงลงคลิป คือถ้าฟังจากจ่าดราม่าเขาเองก็ได้ในไทม์ไลน์ที่
อืม ค่ะ
สื่อทุกคนได้เหมือนกันเขาบอกเดือนที่แล้ว แล้วก็เนี่ยเพิ่งมา confirm กับตำรวจไซเบอร์ว่าลงได้เพราะคนในคลิปปลอดภัย ข้อสี่เขาบอกว่าประมาณเที่ยงคืนเนี่ยมีสื่อติดต่อมาบอกว่ามีทางผู้เกี่ยวข้องกับคลิป น่าจะทีมงานของเจ้าของโพสต์ก็คือคุณณัฐคุณณัฐวุฒินะคะที่เป็นนักข่าวที่ติดต่อไปบอกให้ลบคลิปเนี่ย ทางจ่าดราม่าเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยรีบติดต่อกลับไปทางตำรวจที่ให้คลิปมาตำรวจก็ยืนยันว่าสายปลอดภัยแล้วสามารถลงคลิปได้ แล้วก็บอกว่าทางนั้นอาจจะข้อมูลผิดพลาดหรือไม่ตรงกัน ข้อห้าดราม่าเขาก็เลยบอกว่าการแจ้งทางสื่อที่ติดต่อมาว่าแบบนี้ต้องคุยกับทางตำรวจโดยตรงแล้ว คือมองว่าข้อมูลมันไม่ตรงกัน และข้อหกพอเห็นโพสต์นี้ก็มีการย้อนกลับไปคุยกับตำรวจอีกรอบเขาก็ยังคงยืนยันว่าสายออกมาแล้วจริงๆ แต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย จึงขอเอาคลิปลงก่อน และขอเช็คข้อมูลซ้ำ และข้อเจ็ดโดยทางตำรวจแจ้งว่าคลิปแบบนี้อยากให้มีการเผยแพร่ เพื่อให้เห็นอันตรายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และอยากให้ทางกองทัพของเมียนมาในพื้นที่เข้าไปตรวจสอบ และช่วยคนที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์จับออกมาให้ไวที่สุดเป็นคำชี้แจงของ
อืม ค่ะ
Drama-addict ค่ะ
ทีนี้ไปฟังในมุมของตำรวจดูบ้างนะคะล่าสุดเนี่ยทางตำรวจก็เอาคลิปนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงกันแน่
อืม
ตกลงสายคนนี้ออกมาแล้วหรือยัง ด้านพลตำรวจเอก ทัชชัย ปีตะนีลบุตร จเรตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า ขณะนี้คณะทำงานได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในคลิปที่มีการเผยแพร่อยู่จากข้อมูลทราบว่าผู้ถูกกระทำไม่ใช่คนไทยค่ะแต่จุดนี้ก็มีคนไทยที่ถูกหลอกไปอยู่เหมือนกันเบื้องต้นได้มีการหารือร่วมกับประเทศต่างๆเพื่อขอให้เข้าช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกหลอกไปทำงานกับเครือข่ายสแกมเมอร์และขบวนการคอลเซ็นเตอร์แล้วส่วนการให้ความช่วยเหลือทางตำรวจไทยก็มีขั้นตอนการประสานไปยังตำรวจพื้นที่แนวชายแดนเพื่อเข้าไปตรวจสอบและสแกนว่าเกิดเหตุในพื้นที่ไหนจากนั้นเจ้าหน้าที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็จะเข้าไปให้การช่วยเหลือและนำตัวออกมาแต่กรณีของคนไทยขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายหรือว่าถูกทารุณกรรมในลักษณะแบบนี้แต่ก็จะมีการตรวจสอบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกับคนไทยจริงหรือไม่โดยได้มอบหมายให้พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตรวจสอบที่มาของคลิปวิดีโอต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับขบวนการคอลเซ็นเตอร์ หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคนไทยจริงๆท่านบอกว่าคงยอมไม่ได้และตำรวจต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ดำเนินการนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ
ค่ะ อืม
โดยตลอดระยะเวลาที่ทำงานด้านนี้มา สองถึงสาม ปีตนเองยังไม่เคยเห็นคลิปที่คนไทยถูกทำร้ายในลักษณะแบบนี้เลยมีเพียงคำให้การของคนไทยที่เขาเดินทางไปทำงานอยู่ในกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศกัมพูชาตำรวจสามารถให้ความช่วยเหลือกลับมาได้สามคนโดยทั้งสามคนไม่ได้พบว่ามีการถูกทำร้ายร่างกายเป็นบาดแผลแต่ก็มีคำกล่าวอ้างว่าเขาถูกข่มขู่ว่าถ้าไม่ทำตามคำสั่งก็อาจจะถูกทำร้ายร่างกายได้
อืม
ก็เดี๋ยวต้องรอ
ค่ะ
การตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะว่าตกลงเป็นคนไทยหรือเปล่าหรือว่าแล้วสายลับคนนี้เนี่ยออกมาตามที่จะได้มีการชี้แจงแล้วหรือยัง
อืม ค่ะ อืมอันนี้น่าสนใจเพราะว่าอีกมุมหนึ่งเมื่อสักครู่ได้มีโอกาสคุยกับทางเครือข่ายภาคประชาสังคมที่เขาติดตามเรื่องของเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างชาติมาโดยตลอด เขาบอกว่าประเด็นหนึ่งอ่ะนอกจากเรื่องของความปลอดภัยคือตั้งคำถามไปที่ตำรวจว่าก่อนหน้านี้จริงๆเดือนที่ผ่านมาก็ส่งคลิปนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปรัฐสภาก็ส่งไปแล้ว
อืม
แต่ทำไมถึงไม่มีการดำเนินการจนกระทั่งพอมันเป็นกลายเป็นกระแสโซเชียลเนี่ยถึงมีการมาสั่งตรวจสอบทีหลังทั้งที่พิกัดก็ให้แล้วคลิปก็ให้แล้วอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันเพราะว่า
อืม ค่ะ
ระบุว่าล่าสุดเนี่ยมีเหยื่อเพิ่มขึ้น หกพันห้าร้อย คนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ
อืม